สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผู้ชมทุกท่านนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมคนใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่กบขอ มาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ กับแปลงของเฮโร่นะฮะ ก็ ตอนนี้ ลูกโตแค่ไหนแล้วอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ก็เข้ามา ช่องนี้นะครับ ก็จะเห็น นี่นะฮะ ลูกก็ ถือว่า เอ บี ทั้งนั้นเลยไซส์นะครับ เป็นไซส์ใหญ่นะฮะ น้ำหนักอยู่ที่ ประมาณ สาม โลขึ้นนะ สาม สี่ โล ห้า โลนะฮะ หก โลก็ น่าจะเกือบมีนะครับ หก โล นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูต้นนี้นะฮะ ก็เป็นต้นที่เคยลงว่า เขาป่วยนะครับ นะฮะ นี่ต้นนี้ครับ นี่นี่นี่ต้นนี้นะครับ เราสังเกตจากกิ่งตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่ กิ่งข้างเนี้ยนะครับ มานี้นะครับ แล้วก็อ่ากิ่งนี้เขาก็จะมีอยู่สอง สองลูกนะครับ แล้วก็นะฮะ กิ่งต่อมาก็จะมีนะฮะ ตรงนี้สองลูกนะครับ อันนี้ก็ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็นู่นนะฮะ ข้างบน รวมแล้วเนี่ยดูแล้วนะครับ ลูกเนี่ยน่าจะเกิน สามสิบ ลูกนะครับ สามสิบ ชัวร์แน่นอนนะครับ นะฮะยังไงก็มากกว่า สามสิบ นะครับ สามสิบ ลูก ซึ่ง เมื่อปีแรกที่ประกบทำคลิปนะ ต้นนี้มีลูกอยู่ สาม ลูกนะฮะ สามถึงห้า ลูกเท่านั้นเองนะครับ เมื่อ สาม ปีที่แล้วนะ แต่ว่าผลปรากฏว่าปีนี้นะครับ เขาให้ลูกมาถึงประมาณสักนะฮะ สามสิบ ลูกขึ้นนะครับนะเยอะมากเลย นะแล้วลูกก็ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถือว่าสวยมาก ต้นนี้เมื่อก่อนเคยเคยป่วยนะครับ นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศนะครับ ในสวนของเฮโรดนะฮะที่ ระยองนะครับ แล้วก็ต้นอื่นๆเป็นไงบ้างครับ ทุเรียนเนี่ยน่าจะใกล้ มากๆแล้วนะ วันที่สิบ หรือ สิบห้า นี้ก็น่าจะได้กำหนดนะฮะในการที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ทุเรียนนะครับ สถานการณ์ในวันนี้ก็คือวันที่ วันที่หกนะครับ หก เมษายน ปี หกหก นะ สถานการณ์ทุเรียนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ทราบข่าวว่า มี เรียกว่ายังไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่เนาะเออก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องชาวสวนด้วยนะครับ ในส่วนของทางจังหวัดตราดนะ จันทบุรีนะครับโดยเฉพาะจังหวัดตราดเนี่ยน่า เริ่มตัดกันแบบ หมอนทองแล้วนะครับเป็นหลักแล้วนะฮะ ส่วนทางพี่น้องชาวจันทร์นะฮะก็ จันทร์ระยองเนี่ยนะครับตอนนี้นะเห็นทราบข่าวว่าเป็นไงฮะ แขวน นะเห็นบอกว่าจะแขวนกันนะครับให้รอ ราคานิดนึงนะครับเออนะฮะพี่น้องครับทำอะไรทำด้วยกันช่วยกันนะ นะครับก็ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เราเป็นชาวสวนนะครับเราจะได้ ได้ราคาเนาะถ้าพูดถึงช่วยกันนะครับไม่ตัดทุเรียนอ่อน นะพี่กบขอ ขอเสริมตรงนี้หน่อยนะครับ อย่าตัดทุเรียนอ่อนนะเพื่อนๆครับนะแก่ไม่เป็นไรนะครับแก่ก็ขายออนไลน์ไปนะครับแต่ถ้าเราตัดทุเรียนอ่อนแล้วครับ คนที่ตัดคนแรกๆนะฮะก็จะได้ราคาที่ พออยู่ได้แต่ได้ไม่นานหรอกครับมัน สุดท้ายมันก็จะวกกลับมา มาทำลายพวกเราเองนะครับวงวงจรเรียกวงจรอุบาทก็คือวงจรตัดทุเรียนอ่อนนะครับคืออันไหนได้ก็ตัดไปเลยนะครับเพื่อนๆครับเนื้อหนึ่งนะครับ ตัดไปนะครับอย่าไปตัดเนื้อสองเนื้อสามอะไรเงี้ยนะครับก็จะทำให้เขาเรียกว่าราคาทุเรียนมันห่วมหาบลงมาได้นะครับปัญหาก็คือ นะการตัดทุเรียน เนื้อยังไม่ได้คุณภาพนะครับ นะฮะก็ขอให้ทุกคนนะครับรับผิดชอบนะตัวเองนะครับ เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงเพราะว่าโอ้พอทราบราคาทุเรียนในวันนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าที่ควรนะครับเพื่อนๆครับ แต่จริงๆแล้วครับสิ่งหนึ่งที่เราคุยเสมอก็คือเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ ถ้าเราลดต้นทุนต้นทุนเราไม่สูงมากเนี่ยนะครับ นะผมเพื่อว่าหลายคนก็ไม่ไม่ไม่กังวลเรื่องนี้นะครับขายทุเรียนได้ร้อยร้อยต้นๆเนี่ยนะฮะ เขาก็อยู่ได้สบายนะครับเพื่อนๆครับเหมือนเฮโรดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องการใช้นะครับ เรียกว่าธาตุอาหารหรือ การดูแลหลักการที่ถูกต้องนะครับที่คุณโรจน์ใช้นะถ้าพูดถึงก็คือลดต้นทุนนะฮะเพิ่มผลผลิตนะครับ ทำให้ทุเรียนแข็งแรงอย่างวันนี้นะครับ ก็เห็นเลยว่า นะครับ ผลผลิตออกมาก็น่าพอใจนะลูกเบ้อเร่อแล้วนะฮะทุเรียนเขาชะเมาเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โหนะ สุดยอดมากเลยนะ เดินชมทุเรียนแล้วนะครับก็ ดีใจในเรื่องผลลัพธ์ของผลผลิตนะครับ ถือว่าได้ผลนะครับได้ผลดีนะ ของเฮโรดก็มีการ เรียกว่าโยงนะโยงกิ่งนะครับโยงกิ่งเป็นหลักนะครับ ตอนนี้ทุเรียนเนี่ย กระแสของ เรียกว่าการปลูกทุเรียนเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะครับสิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการดูแล เรื่องน้ำระบบน้ำสำคัญมากตอนนี้นะที่ไหนมีปัญหาเรื่องน้ำบ้าง นะก็นะต้องระวังนะครับ ถ้าน้ำขาดแคลนแล้วนะครับ มันเสียหายหมดเลยนะครับ ดูแลเรื่องน้ำนะครับ วันนี้พี่กบก็มาทำคลิปคร่าวๆนะครับเพราะว่า มีภารกิจต้องเดินทางต่อนะฮะ วันนี้ก็ จะเอานะครับ ธาตุอาหารนะครับทางดินทางใบส่งให้ลูกค้าให้พี่น้องนะครับที่ติดตามพี่กบอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารพืชจุลธาตุนะฮะสารปรับปรุงดินนะครับ แต่สารปรับปรุงดินตอนนี้ยอมรับว่าผลตอบรับแรงมากๆนะฮะจนถือว่าผลิตไม่ทันเลยนะครับความต้องการต้อง ต้องยอมรับเลยนะครับว่าใครที่ นะต้องการก็ต้องแจ้งล่วงหน้านะครับ โอ้โหเนี่ยพวงนี้เพื่อนๆครับ ยอดมากเลยนะฮะ เนี่ยมาเป็นพวงแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห โอ้โห เนี่ยฮะเป็นพวงเลย นะครับเป็นกระจุกกระจุกเป็นพวงแต่ว่าทั่วต้นเลยนะ <laughs> ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆครับ ถือว่า ดกมากนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่แดดกลางวันเลยนะเกือบเกือบเที่ยงแล้วนะค่อนข้างแดดแรงนะครับผมก็ เดินได้เท่าที่พอเดินได้นะครับเพื่อนครับ โอ้โห นะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ขอ ทำคลิปสั้นๆประมาณนี้นะก็คงไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับพาดูบรรยากาศนะครับสวนของเฮโรดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสวนทุกท่านเลยนะครับเอออย่าตัดทุเรียนอ่อนกันนะครับตัดทุเรียนแก่ๆนะ คือคืออย่าแก่มากนะก็คือเปอร์เซ็นต์ได้นั่นแหละนะครับอ่าเพราะว่าเราส่งนอกเนาะถ้าแก่เกินไปก็โอ้โห เจอทุเรียนแก่จัดก็นะก็มีปัญหาอีกนะครับ อ่านะก็ให้ได้เรียกว่าตัดให้ได้ อ่าเรียกหลัก ตามวิชาการนะครับตามกฎเกณฑ์ที่ทางราชการเขากำหนดนั่นแหละดีที่สุดแล้วนะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเพื่อนครับ